ตัวผู้ไม่ไหวมั้ง
นะลุงกำลังพับฟอร์มไว้นะครับนะเนี่ยจะเข้าเลย โอ้ตัวผู้ใหญ่มากเลยอะลอง เห็นไหมครับเนี่ย โอ้ใหญ่เลย
พวกนี้ผสมปลายักษ์นะ
อืมนี่ครับ
ตัวเมียก็ผสมปลายักษ์กัน
เนี่ย ชุดใหม่นะครับนะลุงกำลังทำ คอนเทนต์ใหม่เลย นี่นะครับ
ตัวเมียยังพอตัวผู้มัน
ตัวเมียจะล่อตัวผู้ด้วยตัวใหญ่จัด
โอ้ใหญ่จริงๆนะนี่อ๋อนี่ปลายักษ์ใช่ไหมลุง
ผสมสายเลือดยักษ์
อ๋อ ลุงอย่างนี้มันเข้าเป็นลายธงชาติเลยเหรอ
มันจะเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้ตัวคันนี้เหมือนกันเนี่ยขาวมันก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ อ๋อที่แรกเราผสมนี่คือยังไม่เป็นยังไม่เป็นยักษ์ใช่ไหม
เนี่ยมันเหมือนมันเหมือนไอ้ตัวเนี้ย
นี่ครับ นี่นะครับในการสายพัฒนาจริงๆนะครับเนี่ยลุงสุดยอดจริงครับนะต้องเรียกว่าอาจารย์แดงเลย
เนี่ย เนี่ยเหมือนไอ้เนี่ย เนี่ยเหมือนปลาตัวเนี้ย
นี่ครับนี่ครับตัวตัวนี้เลยอ๋อ
ที่แรกขาวแหงเลยเนี่ยมันก็เริ่มเข้า
นี่นะครับ
เอาได้อายุมันห้าหกเดือนมันผสมสายเลือดยักษ์
อ๋อ ผสมกันเรื่อยๆให้เป็นปลายักษ์ได้นะลุงกำลังทำคอนเทนต์ใหม่เป็นปลายักษ์ใช่ไหมครับเอาตัวนี้ตัวนี้ไหม
อืม อืม พวกใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้ถ่ายน้ำมองไม่ค่อยเห็น
อ๋อ นี่นะครับนะท่านใดสนใจดูได้นะครับนะลุงกำลังทำคอนเทนต์
นั้นลูกปลาตัวเมียงั้น
ลายธงชาตินะฟอร์มปลายักษ์นะครับนะตอนนี้ นี่เลยนะครับนะตอนนี้คอนเทนต์นี้
ที่ลูกปลาลูก
ลูกปลา
ฟอร์มมาเนี่ย
ตัวเมียมันเริ่มขึ้นเรื่อยๆ
นี่นะครับ นี่ครับในลุงเปิ้ลจะเป็นปลายักษ์ลุงจะทำ
นี่ถ้ามันเข้าเต็มตัวสวยจัดเลยนะ
คอนเทนต์เป็น
ถ้าเข้ามาสุด
ลายธงชาตินะนี่นะครับลุงกลางบอกเลยนะครับเนี่ย เป็นลายธงชาติเลยนะครับ
ยังไม่ได้ถ่ายน้ำเลย
นี่นะครับนะลุงกำลังพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ให้มันเป็นปลายักษ์เป็นลายธงชาตินะครับนะ ตัวนี้ ตัวนี้
ยังไม่ได้ถ่ายมันเลย
อ่าตัวนี้สวย
เราไม่ได้ถ่ายน้ำมันไปถ่ายมันดูไม่สวย
ตัวนี้สวยจริงลุงตัวนี้สวยจริงลุง อ่า
เริ่มมันเริ่มจะเข้า
เออเริ่มจะเข้าฟอร์มแล้วนะครับนะเป็นฟอร์มปลายักษ์แล้ว
ตัวเมียตัวนี้ก็สวย
ตอนนี้ลุงกำลังพัฒนาสายพัฒนาอยู่
ตัวเมีย
นี่นะครับนะตอนนี้พัฒนาตัวนี้อยู่
เดี๋ยวปล่อยมันไล่สักพักนึงแล้วค่อย
ฟอร์ม นี่นะครับนะผมจะดูนะครับนี่ท่านใดที่กำลังสายพัฒนาลองดูนะครับเนี่ยลุงกำลังทำ
นี่ตัวเมีย
เอาเลี้ยงรวมเหรอลุง
ปลายักษ์ นี่นะครับนะ
ลุงเลี้ยงรวมอย่างนี้แหละ
นี่ครับนี่ลุงบอกว่าให้
เอาไว้ไงไว้ทำแม่ปลาทำอะไรนั่นเลย
เลี้ยงรวมพ่อแม่พันธุ์เลยนะครับนะวันนี้ลุงแดงเปิดบ้านเลย
มันรอยสีมันเข้าเต็มเลย
นะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นปลายักษ์นะ ที่ลุงกำลังฟอร์มอยู่นะครับนะ
สีมันกำลังเข้าเรื่อยๆ
นะครับนี่ครับอาจารย์แดงเปิดบ้านเลย สายพัฒนาลายธงชาตินะครับต้องให้ลุงนะครับ
ตัวเมียไม่ต้องไปสนใจหรอกตัวเมียมันเป็นธงชาติมาแล้วแต่เราเพาะมาให้มันนี่
เห็นไหมครับ นี่ นี่นะครับ นี่ท่านใดที่สนใจก็กดติดตามได้นะครับตอนนี้ลุงกำลังพัฒนาเป็นปลายักษ์ลายธงชาตินะ นี่ครับ ให้ดูชัดๆเลยเห็นไหมครับ ใหญ่ไหมครับเนี่ยโอ้โหเบ้อเร่อเลย
พี่ของอีขาวเว้ยถ้าแม่งมาน้ำเงินมาแม่งสวย
ดื้อนะถ้าจะ
นี่ฮะ ใหญ่จริงๆนะครับเนี่ย
ทองเลย
เห็นไหมครับ พัฒนานะครับนะลุงพัฒนาไว้นะครับนะเป็น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะช่อง YouTube จูเนียร์ปลากัดนะครับนะ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูเรื่อยๆนะครับนะวันนี้ต้องขอแค่แค่นี้ก่อนนะครับนะ